ตำนานผีพรายน้ำ ผีพรายน้ำมีตำนานเล่าขานต่อกันสืบมาว่าเป็นผีประเภทหรือพวกเดียวกับนางไม้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก และบางตำนานเชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กสุดตามลำดับของดวงจิตวิญญาณที่สามารถปรากฏให้รับรู้ได้ คือ พราย ภูต ผี ปีศาจ ส่วนใหญ่มักมีที่มาจากการหมักหมมของซากพืชหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ดวงจิตวิญญาณนี้มักแสดงตนในลักษณะของดวงไฟเรืองแสงเพื่อหาที่อยู่โดยการเข้าสิงสู่บางส่วนของร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ บางทีก็แปลงตัวให้มีลักษณะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเป็นดวงไฟเรืองแสงมักปรากฏตัวตอนเวลาหกโมงเช้าเที่ยงวันหกโมงเย็นและเที่ยงคืน Banana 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 บาบา banana เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหมอะ เหมือนกับเป็นผู้หญิงเลยอะ แต่ว่าเขาอยู่ในน้ำหรือเปล่า เฮ้ยเห็นเหมือนกันเฮ้ยน่ากลัว อย่างนี้ เหมือนกับลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นผีพรายหรือเปล่าว้ายผีพรายเหรอเข้าบ้านสิรออะไรเล่า เฮ้ยรอด้วยรอด้วย ฮะผีเหรอ ฮะไม่เห็นมีเลย อยู่ในน้ำก็มีแต่เรานี่นา อะไอเด็กสองตัวเนี่ยมาว่าฉันเป็นผีเหรอเนี่ยฉันออกจะสวยชอ จะมาว่ายน้ำอาบแสงจันทร์ซะหน่อยเฮ้ยเสียอารมณ์ ลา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  ฮะอากาศดีจังไปว่ายทางนู้นดีกว่า แต่บางตำนานเล่าว่าลักษณะของผีพรายมีรูปร่างเหมือนคนอยู่ในน้ำจนเนื้อเปื่อยซีด ตัวเขียวคล้ำ มีเมือกลื่นคล้ายปลา แถมยังส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน เหมือนกลิ่นปลาเน่าหรือศพเน่า บางก็ว่ามีเกล็ดบางก็ว่าไม่มี เฮ้ย กลิ่นอะไรอ่ะยังกับปลาเน่าแน่ โอ้ยเมื่อกี้ยังไม่เหม็นเลยอ่ะนี่ตัวฉันจะเหม็นปะเนี่ยโอ้ยไปดีกว่า ผีพรายมักอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด เมื่อจับเหยื่อได้จะเอาร่างเหยื่อที่ไร้วิญญาณเป็นร่างของตน ผีพรายส่วนมากมักจะปรากฏร่างเป็นผู้หญิง นางไม้บางทีก็จัดเข้าพวกเป็นผีพรายได้เช่นกัน แม้แต่ผีทะเลหรือผีน้ำก็จัดเป็นพรายด้วย เช่น พรายทะเล พรายน้ำ มีเรื่องเล่าว่า ผีพรายผู้หญิงนั้นชอบอาศัยอยู่ในน้ำเวลาใครลงไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะในที่ลึกๆ อาจจะโดนผีพราย เอาผมพันขา ลากจมหายไปเลยก็ได้ เฮ้ย อากาศดีจัง มาว่ายตรงนี้ดีกว่า ลาลาลา ลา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  น้ำก็ใส ทำไมไม่มีใครมาเล่นแถวนี้นะ ช่วยด้วย ขอบคุณค่ะ ไม่รู้อะไรมันพันที่ขาหนูอะค่ะ แล้วมันก็ดึงหนูลงไป ขานี่เป็นรอยช้ำจำเขียวเชียว ผีพรายดึงแน่ๆ เฮ้ยผีพรายเหรอคะ โอ้ยอีหนูเอ้ย เกือบไปเกือบจะได้เป็นผีเฝ้าแม่น้ำไปซะละ เขาว่าผีพรายมันดุนักแถวนี้ก็ยังมาเล่นอีก โอ้ย ปีปีหนึ่งตายไปไม่รู้กี่ศพ ศพที่โดนผีพรายน้ำดึงลงไปนั้น มักจะจมอยู่กับน้ำ ไม่ลอยขึ้นมาเหมือนศพจมน้ำทั่วไป ทั้งนี้เพราะต้องการเอาตัวไปเป็นบริวาร หรือไม่ก็ให้มารับตำแหน่งหน้าที่ผีพรายน้ำแทน แล้วตัวเองจะได้ไปผุดไปเกิด หากผีพรายน้ำว่ายน้ำอยู่ตรงไหน บริเวณนั้นจะมีตาน้ำหรือฟองอากาศผุดขึ้นผิดปกติ ต่อเนื่องจนน้ำกระเพื่อมเป็นวงใหญ่ๆนานๆ นั่นหมายถึง พรายกำลังว่ายน้ำหรือดำน้ำอยู่แถวนั้น วิธีป้องกันคือ อย่าไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะบริเวณที่ลึกๆ และในเวลากลางคืน อากาศร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำกันดีกว่า อย่าเล่นเลยนะดึกแล้ว อันตราย น้ำก็ลึกด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเล่นกันที่ฝั่งนู้นที่มันตื้นๆดีไหม แล้วก็ใส่ห่วงยางด้วย ได้ได้ ฉันจะเตรียมเสื้อชูชีพมา รีบเข้าบ้านเถอะ มืดก็มืด กลัว ในหลายๆพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นคลองหรือบึง มักจะมีเด็กๆตายทุกปี ชาวบ้านมักลือกันว่า ผีน้ำพรายน้ำมาเอาตัวไปแทนตน วนไปทุกปีไม่รู้จบสิ้น คนไทยโบราณจึงมักจะทำพิธีบวงสรวงใหญ่ ตั้งศาลเพียงตา เซ่นไหว้พรายน้ำ เพื่อให้เรื่องร้ายไม่เกิดขึ้นนอกจากพรายน้ำแล้ว ยังมีพรายอีกชนิดที่เรียกว่า พรายทะเล ซึ่งจะอาละวาดก่อให้เกิดคลื่นหรือลมพายุ ทำให้ท้องทะเลปั่นป่วน โดยชาวเรือจะแก้ด้วยการสร้างรูปแม่ย่านางไว้ที่หัวเรือ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีพรายทะเลออกมาก่อกวน อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ